ต้องปรับออกไปปรับมือ
อ่ะพร้อมแล้วไปหมู่พวก
เดี๋ยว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 
กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมวันนี้พอเที่ยงก็มาอยู่ที่ศาลตาจันตาเซ แล้วก็ยายมี่เนาะครับผมเนาะมาติดตามตัวเลขครับของร่างปู่อุดมครับผมปู่อุดมเพิ่นจะมาให้โชคให้ลาภ FC อยู่ที่ศาลตาจันตาเซยายมีนะครับผมเนาะเพองวดก่อนเพิ่นให้06แต่ว่า เพิ่นยังบ่มาครับผมพอดีมีอาจารย์ย่าครับผมเพิ่นว่า เป็นผีทหารเก่าเพิ่นมาบอกเลขก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเราไปฟังนำกันว่า ผีทหารเก่ามาบอก อาจารย์ยาเป็นเลขตัวใดชุดใดเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยครับผม
ครับผมสีข้างตัด
โอเค
ครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์ยาครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
มาบอกกันในงวดวันที่16เนาะ
ครับ
งวดที่แล้วเขาบ่ฮึ
เขาอยู่ครับ
เขาอยู่
061ครับ
061 061จะตัดเล่น เข้า ครับผม ส่วนมากอาจารย์ยานี่จะได้เลขจากความฝัน
ครับความฝันโดยเฉพาะ
ความฝันโดยเฉพาะ ผมมีเลขสูตรไม่เกี่ยวข้อง
ผมมีเลข
อาจารย์ยาครับผม
ยังก็บ่มี
เพิ่มเสียงนะครับ
เพิ่มเสียงหน่อยครับเสียงบ่ดังครับผม
ดังๆ
พี่ค่ะ ให้ดังก็เบา
เต็มที่เลยเสียง
เสียงผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ
แต่ตัวเลขผมดัง
ค่อยๆแต่เลขผมดัง
คุณนา
เสียงไม่ดังแต่ตัวเลขดังใช่ไหม
เลขดังครับ เสียงค่อยๆไม่ต้องเสียงดัง ครับ
ครับผมสำหรับความฝันของตายาเป็นยังไงครับ
ครับ ความฝัน ในงวดนี้ ฝันว่าทหารเก่ามาแล้ว
ว่าแต่คน
ทหารเก่านะครับ ที่เคยบอกผมว่า4-5 งวดติดกัน นะครับงวดนี้มาแล้ว บอกเด่นมากๆตัวหนึ่ง ครับงวดนี้ ครับ มัน โดนแห่ขบวนมาจากตรงหลักกิโลเก่านะครับ แห่ขบวนมาจากนู้นแหละร้องเพลงมา ผมจำได้หมดแต่เพลงนี้ที่ร้องเขาร้องมาผมก็นึกว่าจริงเนาะผม
ไม่ใช่
ตื่นขึ้นมาไม่ใช่
ไม่ใช่เพลงคนสุรินทร์นะ
ไม่เพลงทหารโดยเฉพาะ
โยนมาอีกแล้ว
มันก็ ร้องเพลงมา ร้องเพลงมาเขาก็นับเก้า เพราะว่านับเก้า แกพวกคุมเนาะหัวหน้าคุมแถววิ่ง วัน นับเก้า หนึ่งสอง นับเอาไหมเสียงไม่ดังหนึ่งสอง เขาพูดแบบนี้ ครับพูดแบบนี้
ครับ
ทหารวิ่งมาร้องเพลง ร้องเพลงว่าเกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารไทย เก่งกาจชายกันตัดตันตัดตันเหล่าทหารกองทัพ
คือทหารเก่า
ชาติไทยอยู่แห่งไหน คนไทยไม่อดสู เกียรติประวัติ ชีวายใครๆย่อมรู้ ทางเลิศเชิดชูทัพบกชาติไทยไว้แน่ มันก็ หยุดมันก็วันนี้มันก็สั่งอีก
อืม
นับ ไม้
โอ้
หนึ่งสองว่า
หนึ่งสอง
วันนี้มันก็วิ่งมาเข้ามาเนาะ
ครับ
เข้ามา มาถึงบอกแถวหยุดแถวหยุดเต็ม
อืม
แถวตรง
อืม
เคารพหัวหน้าก็ว่าผมยืนอยู่เนาะ
เคารพหัวหน้า
เคารพผมเป็นผมเป็นหัวหน้า ว่าวันนี้ผมเป็นหัวหน้ายังไงผมว่าเป็นลูกศิษย์แต่ไม่ให้เป็นหัวหน้า
อืม
ครับ บอกวันนี้ เคารพเสร็จก็พักให้ทหารพักเต็มแถวนี้
ครับ
ครับพักเต็มเลยทหารแต่แกทหารที่ ใส่ชุดนักรบเหมือนโบราณมาหาผมวันนี้คุยกัน
อืม
ว่าเป็นยังไงทุกวันเหรอ ผมก็อยู่แบบนั้นแหละผมอยู่สบายดีครับ
อืม
อยู่สบายดูแบบนี้แหละ
อืม
ไหนเป็นยังไงล่ะถูกหวยถูกเบอร์เขาไหม
อืม
ผมว่าถูกอยู่ครับแต่ถูกน้อยๆไม่เยอะเหมือนเขาไม่มีเงิน
อืม
ผมก็พูดแบบนี้ไม่มีเงิน วันนี้เอาไหมผมว่าเอาครับ เด่นมากๆตัวนี้ก็ว่าเม็ดเดียว ครับเพราะว่าเม็ดเดียว เพราะว่าเอาอยู่ถ้าเม็ดเดียวไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ
อืม
มันจะเหมือนเก่าไหมครับเหมือนเก่าก็ว่าเหมือนเก่า ที่เคยผ่านมาที่ให้ มาทุกงวดติดกันนะ
ครับ
ทหารนี่แหละให้ แต่แกว่าในจังหวัดสุรินทร์นี้แกคุมหมด
โง่
ครับ
มันแสดงว่าเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์เลยที่สมัยเก่าน่ะ
ผมไม่รู้ว่าที่ไหน ไม่รู้ครับเพราะว่าแถวนี้เขาคุมหมดในจังหวัดสุรินทร์
อืม
เขาพูดแบบนั้น ผมว่า คนในสุรินทร์โอ้ ผมก็คิดถึงอะไรแถว สนามศรีนรงค์นั่น
อืมพญาสุรินทร์ภักดี
อะไร ผมก็คิดนั่น
อืม
ผมคิดอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ คุมหมดเลยจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ครับ แล้วก็นั่นบอกแกก็บอกว่าที่เด่นมากที่สุดนี้เม็ดเดียวนี้ ขอให้ซื้อเอาหน่อยนะ
ครับ
อย่าปล่อยให้เขาซื้อตัวเองไม่มีเงินให้เขาซื้อก็ว่า
อืม
ครับครับเดี๋ยวผมจะซื้ออยู่ งวดนี้ผมเอาแล้ว3 ใบ
สามใบแล้ว
ครับ3 ใบแล้ว
อยู่ในกระเป๋าไหมอาจารย์ยา
อยู่ใน
อ๋อใส่กระเป๋าไว้แล้วโอเคโอเค
นี้ หนึ่งใบหนึ่งสอง
ครับ
ครับ
เลขคือ เลขอะไรนะ
เลขคือ09ครับ09เม็ดเดียว
ขอเสียงนะครับ
09เม็ดเดียว09
อืม
09 09
บ่แม่นปู่เทพเขาสิง
อืม
09
โอ้
0 0 0 9 9 9 เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับ
ครับ
ทหารเก่าโบราณบอกว่า 09 เม็ดเดียว เด่นมากมาก เนี่ยพูดแบบนี้ครับ
ครับ
ครับ
โอ้ 09 เม็ดเดียวเด่นมาก
09 เม็ดเดียว
เด่นดี
ครับ
เขียน
ตัวดัง
เขียนให้ดูหน่อย
09 นะครับผมท่านผู้ชมเนาะเม็ดเดียวครับ
มีแต่สองโตบ่ครับ มีแต่สองโตบ่
มีอยู่
เป็นทหารเก่าเพิ่นว่าครับผมเป็นทหารเก่าเนาะกราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทุกท่าน
ใช่ไหม
นี่ครับผมเบิ้ง
ของแท้ครับของแท้
เบิ้งชัดๆครับผมเนาะ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
09 ครับ
มีเอ้ามันมีอะไรข้างบนด้วยอาจารย์ยา
คือมี79กับ50นำครับผม
นี่
หรือบ่แมนบ่ครับสอง
อันนี้ 79 ครับ 79
แต่ว่าเพิ่นให้เม็ดเดียว
ตัวกันครับเด็ก 79
ตัวข้างบนคือตัวกัน
โชว์ข้างนี้ก่อนนิดนึง
ครับ
นิดเดียวนิดเดียวโอเค
ตัวกัน79กับ50ครับผมแต่ว่าเน้นๆเลย09 09ครับผม09เนาะ
อาจารย์
นี่ครับผม
หมุนมาครับหมุนมาแล้วหมุนมาแล้ว
เม็ดเดียว
หมุนมาครับ
09 เม็ดเดียว
หมุน
เม็ดเดียวแขน
อันนี้เป็นตัวเลขของอาจารย์ยานะครับ ส่วนตัวเลขที่ฝัน
แคปไว้แคปไว้
คือ 09 เม็ดเดียว
ตะโกนบนหนึ่งนี่คือเม็ดนี่
แคปได้แคปเลย
09
แคปแคปแคปครับอาจารย์ยางวดที่แล้ว
3 ตัว 098 065
026นะครับงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆนะครับ
7950 เม็ดเดียว 09
งวดที่แล้วอาจารย์ยาก็ถือว่าเขาเต็มๆเนาะ
ๆงวดก่อนนี่พอเที่ยงบ่ได้มาเพิ่นของเพิ่นเขาจะได้ครับ
ตัวเลข
อาจารย์ยา
เข้า06ครับผมเนาะโอ้งวดนี้ไก่เม็ดเดียวอีกคือเก่าครับผม
คือเก่าครับผม
09เนาะครับผมเนาะ
09 นะครับ
ตอนนี้พอเที่ยงมายืนอยู่ที่ศาลตาจันตาเซแล้วก็ยายมีเนาะครับผมเนาะจะมาติดตามตัวเลขของ
เอาขอ
ร่างผู้อุดมครับผม แต่ว่าอาจารย์ย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีตัวเลข
ขอเสียงสวรรค์อาจารย์ยาหน่อย
ทหาร
นะครับ
เก่าครับผมบอกมาบอก
0 9 0 9 0 9 เม็ดเดียว เด่นมากมากนะครับ
โอ้เสียงสวรรค์อาจารย์ยา
ครับ
คือปฏิศูนย์แต่เนาะคือสิศูนย์แห้งคือสิศูนย์แห้งกันเนาะ
ครับ
0 09นะครับท่านผู้ชมตัวเดียวแขนๆว่าสั่น
โชว์อีกค่ะโชว์ตัวเลข
เอานะครับผมเนาะนั่นครับผมมึงตัวเลข
ศูนย์แห้งตัวทหารเก่านี่เนาะ
เม็ดเดียว09
ไล่สดยังอยู่น้ำกันครับผมแต่ว่าพอเที่ยงจะขอปิดคลิปของ
16นะครับ
ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ก่อนนะครับผมเนาะไปทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมถูกหวยรวยเบอร์กันสมุทุกคนตัวเลขของอาจารย์ยา09ตัวเดียวนะครับผมเนาะแต่ว่าจะฝ่าไปใส่ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีพึ่งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเนาะ
0 9 0 9
อีกคนนึงอีกคนนึง
ปังปังบออาจารย์
ปังปัง
ปังบ่จ้าปังปังบ่
ปังอยู่
ปังอยู่
นอน
โชว์ตัวเลขนะคะ
โชคดีโชคหมานครับผม ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับผมได้จับเงินแสนเงินล้านของงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 เนาะ ครับผมอ้าว ท่านใดอยากได้สีเพิงน้องสร้างกับไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำนี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับ เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในหนองสร้างคือไม้งิ้วดำ เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าใด เทื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิตดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา